สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ กล้วยค่ะเลือกเอาเลย
อันนั้นมีคนเอายัง
ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่มีค่ะเอาเลยค่ะ
ไว้เอาหวีใหญ่เลยเนาะใครเอาหวีหน่อย
จ้าเอา เอาให้สุกงอมๆเด้อขอบคุณคุณปีดีค่ะเด้อ
ปล่อยเลย โอ้ได้แล้วค่ะกล้วย ลูกใหญ่มาก
ค่ะ ให้สุกงอมๆค่ะ ถ้าสุกแบบนี้ยังเปรี้ยวอยู่
อืม
จ้า น้องอีหยังนี่น้องก้าวไปเอาเด้อกล้วย อยู่ที่ร้านจ้า เอากล้วยไปให้น้องต้นฮักก่อนนะคะ นี่นะคะ คุณปีดีเอามาให้น้องต้นฮักแล้วนะคะ สามหวีค่ะ เพราะว่าน้องต้นฮักไม่อยู่นะคะ เรียกก็ไม่ได้ยินนะคะ หรือจะไปทำธุระนะคะนี่ค่ะ เอามาให้แล้วนะคะ
นั่งกินเมื่อกี้นี่หิวเหรอ
นี่นะคะ ก็จะนั่งกันอยู่แถวนี้นะคะ พี่อ๋อรัชนีนะคะ
โอ้
คุณอนุวัฒน์
เก้าไลค์นะคะ ถึงหนึ่งพันไลค์ค่ะ ขอหนึ่งพันไลค์นะคะ
กินข้าวกับปลากระป๋องบ่
ลำแล้วเหรอครับ
จ้า เสร็จแล้วค่ะ
พงค่ะ
พอดีเห็นฝนจะลงเม็ดก็เลย
คุณยุทธพงศ์จ้า
ค่ะ กล้วยค่ะ กล้วยอยู่ที่ร้าน
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ได้ไปแล้วไง
เข้ามาอีกแล้วนะ
เอ้า วันนี้เขาเหมาอีกค่ะ
จ้าคุณแม่ขอบคุณค่ะ คุณแม่
มาเอาไปไว้กิน
อีกก็จะเอาไปกินหมดหรือเอาไปก็ได้เอาไปให้ยาย
มา
วัว
ค่ะ
ยายยายยังใช่ไหม
มันโมโหจ้า
ค่ะ เอาไปให้ยายอีกก็ได้เด้อ
ผูกแต่มันเนาะ
ครับ
ผูกแต่มันมันโมโหมันออก มันก็วิ่งเลยพอพอไอ พอเผลอพอเจ้าของเผลอ
หมอนม น้ำค่ะ เสสังแล้ว จ้า น้ำแดง น้ำเขียว น้ำเปล่า ไปเอาได้เลย ได้ เสสังแล้ว
มันวางก่อนอันนี้มันผมเท่า
ไปเอาได้เลยเด้อจ้า
ไปกรีดยาง
กล้วยน้ำแดงนะคะ มาเอาเด้อ อันนั้นของหนูนาอันนั้นนะ เออของหนูนา อืมของใครก็เอาไปเลย นี่นะคะยังอยู่นะคะ นี่น้ำนะคะ ยังอยู่ น้ำแล้วก็กล้วยนะคะ ยังอยู่นะคะ เดี๋ยว เขาก็คงจะทยอยมาเอานะคะนี่ เดี๋ยวเรียกเขามาเอาเนาะ ไปเอาแม่กล้วยนะจ้ะ กล้วยน้ำไปหยิบได้เลยเด้อ จะไปไหนกัน อ๋อ
แม่ แม่ถินมือหนักดีเนาะ
นี่นะคะ รำหลายรอบก็เลยเหนื่อยนะคะ เป็นลม ต้องดมยาดมยาหม่องกันนะคะ
กี่รอบนะห้ารอบเลยเมื่อกี้เนี่ย
สี่ค่ะ
สี่ สี่ต่อเนื่อง
โอ้
ข้าวไม่ได้กิน
อืม
รอบละห้านาที
อืม
สี่รอบนะคะ
รอบละสี่นาทีกว่าๆห้า
อืม
อะไรก็บ่กิน
นาที
ไม่ได้กินอะไรเลย
นี่แหละค่ะชีวิตยูทูบเบอร์นะคะ เป็นได้ทุกอย่างนะคะข้าวไม่มีเวลาจะกินเลยนะคะ
<chuckles> เป็นไร เป็นลมก็ได้ <chuckles>
<laughs> รำเสร็จก็เป็นลมเลย
อืม เอาหัวนี่ออก แต่รำเสร็จเป็นลมเลยใช่ไหม อืม ใกล้แล้ว ใกล้สิเซาแล้วแม่ถิน เออ
ข้อยเปิดประตูลมก็บ่เป็น
อืม แม่ถินมือหนะ
นวด
หนัก ไม่เอามือแม่ดาวะ
ฮะ
เออพวกเจ้าก็นวดเป็นเนาะ
เป็นหยัง มือข่อยเป็นจั่งใด
เป็นคือกัน
มือแข็ง
คือแข็งแรงคือกัน
เป็นบ่
ไม่ได้แล้วนวดนะ
แข็งแรงทั้งสองคนเลย
โอ้ยข่อย ข่อยนวดบ่เป็นเด้อ
อืม
เรียนมาแต่ไม่ได้ ไม่ได้ทำไง
ไม่ได้ทำ
เรียนแต่ไม่ได้ทำนะ
ก็คือกันนะ ของเราไปเอาเงินซื่อๆ
นวดเป็นคือกัน แต่ว่าแม่ถินเลาสิลงน้ำหนักได้หลายกว่าเจ้า
จ้ะ
หมายถึงเลาอยู่ได้โดนนะ
จ้ะ
เวลาเลาบีบเลาสิอยู่โดนโดน
เพราะว่าแม่ดา <laughs> จับกล้องอยู่
<chuckles> ค่ะ จับกล้องอยู่ โอ้ย คนนี้ต่อคือไปไวแท้วะ กำลังสิไค เอ้า แขนก็โอเคแล้วแม่ถิน ป๊าด
มือมันก็เกี่ยวอยู่เดะนี่มันบ่ได้ตึง
อืม ไคแล้ว มันอั้น
ทางนั้นเด้ ทางนั้นเด้
ข้าง แม่ดาก็มือดิ ก็มือแข็งแรง
แข่งหั้นแหล้วไปหาหน่อไม้ตุ๊บตุ๊บพู้น
อืม พวกเจ้าเฮ็ดงานเก่ง พวกเจ้าดีเนาะ ปัว ปัวนางรำ อืม เรียนมาแล้ว พวกเจ้าคือดีแท้ได้เรียนหมดซุคน
เรียนได้เรียนแต่
บู๊ เขาเอาเงินมาให้ซื่อซื่อก็ไปเรียนเนาะ
ไปเรียนซื่อซื่อบ่
ไม่เรียนจนเราเราเรียนจนจบคอร์สแต่ว่าเราไม่ได้ทำต่อเนื่องไงเรียนแล้วก็ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ไปทำงานเฉยๆ
ค่ะ
อืม ค่ะ
เรียนจนจักไม่รู้กี่วันเนาะ
จะนั่งขาให้ข้อยแหน่แม่ดาจะนั่ง
เราเรียนจน คะ
ได้ใบประกาศคูคน
ไม่พูดถึงว่าเราเรียนจนจบคอร์สเรียนนวดนี่แหละ
ขา
แต่เราไม่ได้ทำ
ขาขานี่นั่งเลยแม่ดา นั่งเลย
แต่เราไม่ได้ทำเรียนมาแล้วก็เราก็ไปทำไร่ทำนาเหมือนเดิมไง
จ้ะ อืม แม่ แม่ถินเหยียบให้ข้อยแล้วทางหลัง
เราผัดอัน เอาแต่นวดสปาแต่ตีนขึ้นมาหาขา
เอาเอาทุกช็อต
อืม
เอาทุกช็อตอยู่แต่ว่ามันบ่ มันบ่จำ
จ้ะเราไม่จำเพราะว่าเราไม่ได้ทำต่อเนื่องไง
อืม อืม มันเรียนมาจบอีหลีอยู่ว่าติ
จ้ะ
ใส่แต่หัวแม่มือหูแม่โป้งนี่ล่ะเรา
อืม ดีเนาะ แม่ถินเลานวดใจเย็นดี
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เขา
สวัสดีค่ะ